หากคุณกำลังมีอาการปวดคอร้าวลงแขนชาที่ปลายนิ้วมือนะคะ หรือว่าจะปวดท่อนล่างเนาะปวดหลังปวดเอวปวดสะโพกร้าวลงขาชาที่ปลายเท้า บวกกับกล้ามเนื้ออ่อนแรงด้วยนะคะ ทานยามาก็หลายตัวแล้วรักษามาก็หลายวิธีแล้ว ทั้งดึงหลังฝังเข็มกายภาพบำบัดก็แล้ว แต่อาการก็ไม่ดีขึ้นเลย วันนี้นะคะ ลูกหนูมีสารอาหารเฉพาะทาง สอง ตัวนะคะ มาแนะนำค่ะ ตัวแรกนะคะกระปุกสีม่วงค่ะ U-Profex ตัวนี้นะคะจะช่วยเข้าไปเสริมสร้างฟื้นฟู และสร้างหมอนรองกระดูกกับข้อต่อขึ้นมาใหม่ค่ะ ระยะเวลาในการดูแลนะคะอยู่ที่ สามถึงสี่ เดือนค่ะ และตัวที่สองนะคะ Unioil ตัวนี้จะเหมาะสำหรับผู้ที่มีอาการชาลงปลายนิ้วมือนิ้วเท้า แล้วก็กล้ามเนื้ออ่อนแรงนะคะ เพราะว่าช่วยเข้าไปฟื้นฟูระบบประสาทและเส้นเอ็นค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของโรคหมอนรองกระดูกทับเส้น ลองมาหลายวิธีรักษามาจนถอดใจ อย่าเพิ่งถอดใจค่ะ ถ้าหากว่าคุณยังไม่ได้ลองคู่นี้นะคะ ท่านใดนะคะสนใจสั่งซื้อสามารถสายด่วนโทรเข้ามาหาลูกหนูตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอได้เลยค่ะ หรือว่าจะทักมาในเพจนี้ได้เลยนะคะ เรามีผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำแนะนำกับทุกท่านอยู่ค่ะ